รายการนี้เหมาะกับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอายุไม่ถึงปิดไปเลย
สวัสดีขอต้อนรับสู่ channel เกมแก้คัน channel ดีรีวิวทุกคาสิโนกูยังอยู่กับบาคาร่าวนเวียนอยู่แม่งกับบาคาร่าเนี่ยแหละเอามันได้ตังค์ง่ายดีวันนี้พกทุนมา หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวหาห้องก่อนไอสัตว์ เออห้องไหน นี่เลย ห้องหมายเลขหก สุดยอดจัดไปโอ้โหเข้ามาเจอน้องเสื้อแดงไผเสื้อแดงเสื้อแดง จริงน้องคนดีขอดูเขา ไพ่
Start betting. Good luck to you, honey.
ก่อน ตาแรกจัดไปเต็มกราฟเลยกับ หนึ่งพัน บาท player สีน้ำเงิน อ่า อย่าลืมหากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ แอท สปอร์ตวาร์ปในพวกเวนจะได้ไม่พลาดความรวย อืมการเล่น คาสิโนควรจะเล่น
No more bets.
สองถึงสาม ไม้ก็พอ นะเชื่อกูอ่ะตาแรกเป็นยังไง เปิดไพ่ โอ้โหสแกนอยู่นาน ไปที่สาม
Banker has four.
เรียบร้อยสองพัน บาทกินเต็มๆไอสัตว์
Player has five. Player wins.
บวกสวยๆรอบแรก สมน้ำหน้า อ๋อ อ๋อตาต่อไป นี่เลย
Start betting. I hope my honey wins.
เห็นสีแดงแล้วอยากกิน เอาไปเลยกับ banker สีแดงต่อเลย สองพัน บาท เออของค่ายนี้เขาดีอยู่อย่างหนึ่งนะบาคาร่าของเซ็กซี่เนี่ย ไอเฮียพริตตี้สวย พอเห็นแล้วก็หอมเลย เฮียอะไรหอมช่างมึงไปคิดกันเอาเองมาลุ้นไพ่ตาที่สอง
No more bets.
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยไอสัตว์เก้าแต้ม
Banker has nine.
เต็ม
Player has five.
อ๋อบวกมาสวยๆสองไม้ไอสัตว์
Banker wins.
อย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ แอดสปอร์ตวาร์ปนายพวกเวนจะได้ไม่พลาดความรวย ฝากไว้ด้วยละ
Start betting and win money.
กันนะ ไอเวน
อยากรวยก็ add เลยที่ไอสปอร์ตวาบ